คือบักทันนี่มันก็มีข้อดีอะ เพราะว่าหนึ่งนะ
ครับ
มันเป็นผลไม้ที่แบบให้วิตามินซีสูง
ครับ
มีกากใยสูง
อ้ายปลูกสายพันธุ์อิหยังแหน่ก่อครับ ทั้งหมดที่
อยู่นี่สิมีบักทันแดงอินเดีย
ครับ
แดงอินเดีย แล้วก็หยกขาว
แดงอินเดีย
แล้วก็หิมะขาว
หยกขาว หิมะขาว
สามสายพันธุ์ครับอยู่นี่ครับ
ครับ
อยู่เมยวดีสิมีน้ำอ้อยเพิ่มขึ้นมาครับ
โอ้ เป็นหยังคือเลือกสายพันธุ์หมู่นี้ครับอ้าย
ก็เฮามองเห็นเรื่องของการตลาดเนาะ น้องน็อตเนาะ เพราะว่า ครับ ส่วนหลายก็ต้องเอาการตลาดนำเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เอาผลผลิตนำเด้
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมสวนบักทันเด้อครับเด้อ สวนพุทราหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือการปลูกในวงบ่อครับ แรกเริ่มเดิมที่พื้นที่ตรงนี้เป็นสวนบักนาว ปลูกบักนาวบ่ตอบโจทย์ เอาไปเอามากลายเป็นป่าบักทันแล้วพี่น้องครับ และนี่แหละครับเจ้าของแปลงเฮาในมื้อนี้ ยังบ่ทันได้หนีจากกันไปไส ไอ้บ่าวเหน่ง สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้เฮาไปถ่ายอยู่จังหวัดอิหยังเกาะ
เมื่อกี้เฮาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด บัดนี้เฮาข้ามมาที่จังหวัดอิหยังครับ
อันนี้อยู่กาฬสินธุ์ อยู่อำเภอกุฉินารายณ์
พิกัดบ้านอิหยังอ้าย
อันนี้อยู่บ้านกลาง
บ้านกลาง ตำบล
ตำบลจุมจัง
จุมจัง
ใช่
อำเภอกุฉินารายณ์
แม่น
จังหวัดกาฬสินธุ์
แม่น
ที่เฮาข้ามจังหวัดนี่เว้าให้อลังการซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงขับรถมา 5 กิโล <laughs> ข้ามจังหวัดแล้วนี่ 5 กิโล แล้วก็มาถ่ายอีกแปลงหนึ่ง เป็นการปลูกบักสีดา โอ้ อันบักทันเนี่ย <laughs> หน่วยใหญ่หลายจนเอิ้นไปเป็นบักสีดาแล้ว
พาไปแต่บักสีดาเลย
พาไปแต่บักสีดา เห็นหน่วยมันใหญ่แล้วคิดพ้อบักสีดา ดกคือเก่าเนาะอ้ายสวนนี่
ดกครับ ดก
แต่ว่ายังบ่สู้สวนที่เฮาไปเมื่อกี้นี่
ก็ดกพอๆกันเด้ครับ
พอๆกัน
พอๆกันครับ
ครับ
อันนี้แต่ว่าเฮานี่เฮาสิปลูกเป็นบักทัน เป็นหลักๆก็สิเป็นบักทันไต้หวันคือเก่านะครับแต่ว่าก็สิมีสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
ก็คือสายพันธุ์หยกขาวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
นี่สิเป็นบักทันหยกขาว เรามาเบิ่งครับ
ครับ อันนี้เป็นหยกขาว อู้ ดกคือกันเด้อพี่น้อง
ดก เด้อ ดกครับ อันนี้ผมเอิ้นม่านเนาะ
ครับ
ม่านบักทัน
ม่านบักทัน หมายความว่า
มันเป็นม่านไหม ยามเขา
โอ้
เอาหน้าไปใกล้ๆ อิงถ่ายรูปได้นะเป็นม่าน
โอ้ ม่านนี่คือผ้าม่านเลย
ม่าน
ผ้าม่านบักทันเลย โอ้ย อลังการแฮง ดกอาสาอยู่คือเก่า
แม่น
เว้าที่มาให้ฟังก่อนนะครับอ้าย เริ่มต้นเกษตรแปลงนี้นี่ พื้นที่จักไร่ก่อนครับ เอ้า
ไอ้ตะกี้พื้นที่หม่องนี้ปลูกบักนาวเนาะ
ครับ
ปลูกบักนาว ปลูกบักนาวแล้วเฮาก็เลยมองว่าบักนาวนี่มัน มันแพงปีละเทื่อ ก็คือเดือนมีนากับเมษา
ครับ
ทีนี้พอแพงปีละเทื่อแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องเฮ็ดให้ออกนอกฤดูให้ได้คันเฮ็ดออกบ่ได้ก็ถืกเบิดปีเนาะ
ครับ ถ้าเฮ็ดออกบ่ได้นี่ก็ขายบ่ได้ราคา
แม่น ถืกเบิดปี
ครับ
ก็เลยขยายจากที่เฮาไปมาเมื่อกี้เนาะ
ครับ
จากเมยวดีมาพี้ โดยรื้อบักนาวออก รื้อบักนาวออกเลย 100 ต้น รื้อออก เอาบักทันมาลงแทน
ครับ
ก็เลยได้ปลูกบักทันในวงบ่อที่น้องน็อตเห็นเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อ ตะกี้เป็นวงบ่อบักนาว
แม่น
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นบักนาวแล้ว เป็นบักทันละ
เป็นบักทันแล้วแต่ว่าหน่วยส่ำบักนาวคือเก่า
แม่น แม่น
ใหญ่คือเก่าเนาะ
ใหญ่คือเก่า
ตะกี้นี่ปลูกบักนาว มันเป็นราคาปีหนึ่งนี่เป็นอยู่ 2 เดือน
2 เดือน
ก็คือเดือน
มีนาเมษา
มีนาเมษา
หน้าแล้งเทื่อเดียว
แล้วก็เป็นช่วงนอกฤดู
แม่น
ก็คือเฮาเฮ็ดนอกฤดูนี่ยากแล้ว
ยากแล้ว
แล้วก็เป็นราคาแค่ปีละ 2 เดือนแค่นั้นเอง
แม่น
บ่คือแล้ว บ่ตอบโจทย์แล้ว ปลูกบักนาวอยู่จักปีครับตอนนั้น
เดิมทีนี่ปลูกบักนาว เฮ็ดเกษตรมาเนี่ยปลูกบักนาวก่อนเลยนะ
ครับ
ประมาณจัก 7-8 ปีอะน้องน็อต
7-8 ปี
แม่น
ย้อนไปช่วงนั้นบักนาวบูมแฮง
บูม
ครับ
ช่วงนั้นบักนาวก็บูม แต่ว่าช่วงนั้นก็ขายดีอยู่นะ มันบ่ขายบ่ดี แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปเนาะ เฮาก็ต้องพัฒนาและปรับปรุงไปเนาะ
แม่นครับ
อันใดเฮาสิมาต่อยอดเฮาได้ดีกว่าเก่าเนาะ
ครับ
ก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไป ก็เลยมาปลูกบักทันไป บักทันนี่แปลงนี่ 2 ปีน้องน็อต
2 ปีบ่ครับนี่
แม่นครับ 2 ปี
เอ้า 2 ปีต้นใหญ่ปานนี้บ่ครับ
แม่น บักทันต้นใหญ่เร็วนะ
โอ้
ใหญ่เร็ว
ใหญ่เร็ว
แม่น
2 ปีนี่ใหญ่ขนาดนี้เลย
แม่นครับ
โอ้ ใหญ่ๆ ดกๆ แบบนี้ เอ้า เมื่อกี้เฮาไปชมความดกแล้ว แล้วก็การลงทุนอีหยังต่างๆ เนาะอ้ายเนาะ ก็คือ 1 ไร่นี่เตรียมเงินไว้เลยหลักแสน
หลักแสน
ถ้าจะเฮ็ดบักทันกางมุ้งแบบนี้นะครับ คือต้นทุนมันสิสูงนำมุ้งนำ
เฮาสามารถเฮ็ดบักทันแฟนซีได้เด้น้องน็อต
แฟนซีก็คือเสียบใส่หลายๆ ยอดหลายๆ พัน
แม่นครับ
ครับ
ต้นหนึ่งเฮาสามารถเฮ็ดบักทันแฟนซีก็ได้ครับ อย่างต้นนี่เฮาสามารถมีบักทันอยู่สองสายพันธุ์ก็ได้
ครับ คือกันกับบักม่วงแฟนซี
แม่นครับ
ครับผม
คันลางคนบ่มีเนื้อที่เนาะ อยากกินบักทันแม่งหลายๆ สายพันธุ์
ครับ
ต้นหนึ่งก็สามารถเสียบยอดให้มันมีหลายสายพันธุ์ได้
ครับผม
ได้คือกัน
สามารถทำได้เช่นกัน
ได้คือกัน
โอ้ บาดนี้สอบถามอ้ายนะครับ เรื่องความรู้การดูแลบักทันเฮาปลูกแรกๆ ตั้งแต่ต้นน้อยๆ นั่น วิธีการปลูกจั่งใดครับ แล้วดูแลจั่งใด เริ่มจากการขุดหลุมเลยก็ได้ครับ
ตะกี้นี่ ส่วนหลายก็สิมีแต่ปลูกโดยการขุดหลุมปลูกเนาะ
ครับ
ตะกี้เนาะ แต่ว่า ครับ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซั้น เฮาต้องมาเตรียมดินใหม่ก่อนเนาะ
ครับ
ในดินเนี่ยมันก็ต้องมีอินทรีย์วัตถุเนาะ
ครับ
ก็ต้องมี เอาที่เฮาหาง่ายเนาะ ผู้ใดหาขี้ไก่ได้ก็ใส่ขี้ไก่ ผู้ใดหาขี้หมูได้ก็ใส่ขี้หมู ผู้ใดหาขี้งัวได้ก็ใส่ขี้งัวนะครับ
ครับ
ก็ขี้งัว อินทรีย์วัตถุนี่หนึ่งส่วน
ครับ
หน้าดินหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดิบหนึ่งส่วน อัตรา 1 ต่อ 1 ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอามาใส่ในวงบ่อ
ครับ
ถ้าใครไม่มีวงบ่อก็ต้องยกลูกฟูกขึ้นมาเนาะ
ยกลูกฟูก
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นยกร่องเนาะ
ยกร่องหรือว่าไอ้พรวนดิน เฮ็ดเป็นโพนลูกฟูกขึ้นมา ครับ
เพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมขัง
ครับ
กันน้ำท่วมขังช่วงหน้าฝน เพราะพุทราเนี่ยน้ำท่วมขังไม่ได้ มันอ่อนแอต่อน้ำท่วมขัง
คันน้ำขังนี่ก็ตายคือกันกับทุเรียนนี่บ่อ้าย
โอ้ย ตายคือกัน
โอ้
บ่ยั่งคือกัน
ครับผม
ต่อให้บ่ตายก็ต้นชะงัก
ต้นชะงัก
แม่น
คันแม่นน้ำท่วมเหง้านี่เนาะครับ
แม่นครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องยกลูกฟูกขึ้นมา คันว่าผู้ใดบ่ได้ปลูกในวงบ่อแบบจั่งซี้เนาะ
ครับ
ก็ผสมดิน อินทรีย์วัตถุเนาะ ก็สิมีพวก
มูลสัตว์ต่างๆ
ครับ อันใดก็ได้ครับ
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน หน้าดินหนึ่งส่วน แล้วก็ ครับ แกลบดิบ คือตัวแกลบดิบเนี่ย ในตัวแกลบดิบมันจะมีประจุลบอยู่บริเวณรอบๆ มัน
ครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะ ไอ้ตัวประจุลบเนี่ยมันจะไปคอยจับประจุบวก เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย
ดูดธาตุอาหาร
ดูดธาตุอาหารไว้
ครับ
บ่ได้ไปไหลถิ่มไปนำน้ำ
โอ้
อันนี้คือข้อดีของมัน แล้วก็ไปช่วยให้ดินนี่โปร่ง บ่แน่น
ให้ดินร่วนซุย
แม่น
แล้วก็ช่วยดูดกักเก็บธาตุอาหารไว้
แม่น ทีนี้เฮาผสมใส่กันเรียบร้อยแล้วก็เปิดน้ำใส่ไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งจั่งค่อยปลูก
ครับ
บ่แม่นผสมแล้วขุดหลุมปลูกได้เลยเด้ เพราะมันจะเกิดความร้อนเนาะ มันจะเกิดแก๊สนะครับ
หมักไว้จักเดือนหนึ่งก่อน
หมักไว้เดือนหนึ่งก่อน
หดน้ำนำ
หดน้ำ
ครับ
เดือนหนึ่งก่อนเฮาก็จั่งค่อยเอาต้นกล้าเนี่ยมาปลูก เฮาปลูกแล้วแล้วเนี่ย เฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยเนาะ ก็ช่วงแรกๆ 3 เดือนแรกเนี่ย เฮาต้องใส่ปุ๋ยประมาณเดือนหนึ่งสองเทื่อ ก็ประมาณต้นละ 1 ช้อนโต๊ะ
ต้นละ 1 ช้อนโต๊ะ
แม่น
ครับ โรยรอบๆ
โรยรอบๆ บ่แม่นใส่โคนต้นได้ ย้านมันบ่ได้กิน เราใส่แม่นโคนต้นอะตายก่อน
เอาไปเทใส่โคนต้นนี่บ่ได้
บ่ได้
ต้องใส่รอบๆ
ใส่รอบ
โรยออกห่างจากโคนต้นประมาณจักเซนครับอ้าย
ประมาณ 30 เซน
ประมาณ 30 เซนเลย
แม่นครับ
ครับ โรยกว้างๆ เลย
โรยกว้างๆ เลยครับ
ครับ 30 เซนก็ประมาณคืบกว่า
คืบกว่าครับ
ครับผม
ก็ตีไปประมาณศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่ง 1 ช้อนโต๊ะ
ครับ
เดือนละสองครั้ง
3 เดือน ในช่วง 3 เดือนใส่แบบ
ครับ
1 ช้อนโต๊ะนะครับ
3 เดือนแรกนี่ใส่
แม่น
1 ช้อนโต๊ะ
แม่น หลังจากที่ 3 เดือนไปแล้วเนี่ย ค่อยมาปรับ ปรับอีก เพิ่มมาเป็น 2 ช้อนโต๊ะ
โอ้ ช่วงหลัง3เดือนคือต้นเขาใหญ่ขึ้น
แมน
รากหลายขึ้น
แมน
เพิ่มให้เป็น2ช้อนโต๊ะ
แมน
ครับ
น้ำ1เดือนแรกเอ้ย3เดือนแรกต้องการน้ำประมาณ 10 ถึง 20 ลิตร ต่อต้นต่อวัน
ครับ
ให้ไปเลย เปิดน้ำให้ไปเลย 10 ถึง 20 ลิตร ต่อต้นต่อวันโดยคำนวณจากหัวจ่ายนะ
ครับ
ท่านผู้ใดบ่มีหัวบ่ได้ใส่หัวจ่ายก็ เสียถังไปหดเนาะก็สามารถประมาณ1ถัง
หนึ่งถัง
1ถังสี
โดยเฉลี่ยประมาณ1ถังสี
ครับ
โอ้
แต่ขึ้นอยู่กับความชื้น ในแต่ละช่วงฤดูกาล
ครับเอาเดี๋ยวเรื่องใส่ปุ๋ยนี่เฮาใส่เป็นสูตรใดครับช่วงแรก
ช่วงแรกก็เป็นสูตรโยกหนา21 74 2
21 7 14
21 78
21 7 18
สูตรได้ก็ได้ก็ถือว่าสูตรใกล้เคียง
เอาประมาณนี้เน้นตัวหนา
ตัวหนาครับ
โยกหนาสูง
แม่นครับ
ครับผม แล้วการรดน้ำกี่วันครั้งครับไอ้
หดทุกมือ
รดทุกมื้อเลยป่ะครับ
แมน
ช่วงน้อยนี่นะ
แมน
โดยเฉลี่ยแล้วหัวน้ำแบบอ้ายนี่เป็นสเปรย์หัวฝอยหรือว่ามินิสปริงเกอร์แบบนี้
อันนี้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์แบบปีกผีเสื้อครับอันนี้ก็จะ
ปีผีเสื้อ จักนาทีครับไอ้หดไว้นี่
ประหยัด ก็อันนี้จะเปิด ต้นมันใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ต้นมันใหญ่แล้วก็เปิดประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงต่อมื้อ
แม่นครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
ตอนน้อยเด้ครับ
กับทุกมือคือกัน
ทุกมื้อคือกัน
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนเราก็จะไม่ได้ให้ละ
หน้าฝนนี่สิบ่หด
แม่นครับแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าแล้งแบบนี้เราต้องให้ทุกวัน
โอ้ถ้าเป็นหนาวเป็นแล้ง
แมนเพราะว่าน้ำคือสารละลาย
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำนั่นหมายถึงว่าต้นไม้ก็จะดูดธาตุอาหารขึ้นไปเนี่ยไม่ได้
บ่ได้ ครับผมน้ำคือตัวนำพา
ลงน้ำผ้า
ขึ้นไปหาต้นพืช
แมน
แม่นเฮาใส่ปุ๋ยหลายปานใดบ่รดน้ำตามต้นไม้ก็บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
โอ้ปุ๋ยก็เลยสำคัญ
ก็เลยสำคัญ
โอ้น้ำ
น้ำก็เลยสำคัญ
<laughs> น้ำก็เลยสำคัญ
เพราะฉะนั้น
วิธี ครับ
ก็เลยต้องให้น้ำซุมื้อ แล้วก็การให้น้ำซุมื้อเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ต้นไม้เนี่ย บ่เกิดความเครียดเนาะ
ครับ
มันเหมือนกับมันได้เหมือนเราเคยกินข้าวเช้าอาหารเที่ยงเย็นมันก็จะได้เคยรับแบบนี้
ครับ ครับ
มันก็จะไม่สวิง เวลามันติดลูกเงี้ยมันก็จะไม่สวิงเวลาเราให้น้ำเนี่ยมันก็จะไม่สวิงพอไม่สวิงเสร็จปุ๊บเนี่ยการขยายผล การ เร่งความหวานอะไรพวกนี้มันก็ทำได้ง่าย
ครับผม
บ่แม่นว่า ให้น้ำแบบ automatic เด้ auto คือกูนึกยามใดได้ยามนั้นกูก็จังมาให้
ครับ
จังซั่นมันต้นไม้มันก็สิสวิง
สวิงนี่หมายความว่าหยังครับ
สวิงก็คือ สมมุติเนาะ
ครับ
ยามเราสิเก็บหน่วยจังซี่แหมน้องน็อต
ครับ
ยามเราสิเก็บหน่วย แล้วที่นี่เนี่ย ต้นไม้มันขาดน้ำเนาะ
ครับ
แล้วเฮามาอัดน้ำ หน่วยมันสิขยายบ่ทัน
โอ้
มันก็สิแตก
ครับ
พอมันแตกแล้วผลผลิตเฮาก็เสียหาย
ครับ
เริ่มการสวิง การขยายหน่วยก็สิบ่ดี
ครับ คือเฮาต้องดูแลสม่ำเสมอว่าซั่นต่อไป
แม่น ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเฮาอยากได้ผลผลิตที่ดี การดูแลก็ต้องดีมาก่อน
ครับ
ครับผม
ทีนี้พอต้นมันใหญ่แล้วเนี่ย เฮาก็ต้องให้น้ำตามขนาดทรงพุ่ม
ครับ
ของต้นเนาะ บ่แม่นให้ส่ำเก่าเด้น้องน็อต
ต้นใหญ่ขึ้นก็ต้องให้กว้างขึ้น
แม่นครับ
ครับผม
ต้องให้หลายขึ้น
ครับ
บ่แม่นกูสิให้แต่ 20 ลิตรส่ำเก่าจนมันเฒ่า
ครับ
ก็บ่แม่น
ครับ
เฮาก็ต้องให้ตามขนาดทรงพุ่มมัน
เว้าง่ายๆก็คือคนผู้ใหญ่ก็กินหลายขึ้น
กินหลายขึ้น
จากเคยกินข้าวปั้นน้อยๆ ใหญ่ขึ้นมาก็กินข้าวปั้นใหญ่ขึ้น
แม่น
ก็สิประมาณนี้
ประมาณนั้น
บาดนี้ช่วงเฮาปลูกในปีแรก เจอปัญหาอิหยังแหน่ที่ต้องแก้ไขแล้วก็ระมัดระวังในช่วงพุทราต้นเล็กครับ
ช่วงน้อยๆนี่มันก็สิเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ก็ต้องมีการเรียนรู้การตัดแต่งกิ่งนำเพราะว่าปลูกทันเนี่ยเฮาสิได้ซุ่มไก่แหมน้องน็อต
ครับ ซุ่มไก่
น้องน็อตเคยเห็นซุ่มไก่บ่
เคยเห็นครับ
มันสิย้อยตกมาสิเห็นบ่
ครับ
บักทันก็คือกัน เฮาปลูกใหม่ๆส่วนหลายก็สิบ่เคยตัดแต่งกิ่งเนาะ
ครับ
มันก็สิเป็นซุ่มไก่
มันก็สิกิ่งย้อยลงข้างล่าง
ย้อยลงข้างล่างพุ้น
เป็นซุ่มไก่
เป็นซุ่มไก่ เฮาสิได้ซุ่มไก่แทนต้น
โอ้
เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเลี้ยงตัด ช่วงนี้มันแตกออกมาก็ไล่ไล่ตัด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 
คันเขาแตกกิ่งนำข้างๆมาให้เฮามาตัดออกให้มันต้นมันยาวขึ้นข้างเทิง
ให้มันสูงขึ้นเทิงก่อน
สูงขึ้นไปอุลูดอุลูดไป
แม่น
แต่งกิ่งแบบนั้นจนว่าต้นสูงส่ำใดค่อยเซาครับ
ประมาณ 150 ถึง 180 เซน
เพียงหน้าเอิก
แม่นแม่นแม่น
โอ้ สูงเพียงเอิกนี่ก็ปล่อยเลย
แล้วก็เริ่มตัด ตัดให้มันแตกออกข้างน้องน็อต
พอ 150 แล้วให้ตัดยอด
แม่น
ตัดยอดให้เน้นกิ่งไปทางข้างบัดนี้
แม่น
โอ้
พอว่ากิ่งมันแตกมาข้าง เฮาก็สิโน้มกิ่งมันลงมาแหม
ครับครับ นี่เหมือนต้นนี่สูงขึ้นไป 150 เซนแล้วก็ตัดยอดให้มันแตกออกข้าง
แม่นครับ
โอ้ พอแตกออกข้างแล้ว เขาก็จะแผ่ขยายขึ้นมา
แม่น
ครับผม
มันก็สิบ่แม่นซุ่มไก่แล้ว
โอ้ ก็สิกลายเป็นอุโมงค์
อุโมงค์ละ
อุโมงค์บักสีดา เออ บักทัน
<laughs> น้อง
บักสีดาอีกแล้ว
สีดาอีกแล้ว
<laughs>
ติดใจยังน้องสีดาเนาะ
มันหน่วยคือกัน มันใหญ่ส่ำกันเว้ย เนี่ยไปคือจั่งบักสีดานี่เว้ย
เพราะฉะนั้นเฮาก็สิได้บักทันที่แบบว่าบ่แม่นซุ่มไก่เนาะ คันซุ่มไก่นี่หนึ่ง เฮาเข้ามาจัดการเรื่องหญ้าใต้โคนนี่ก็สิยาก
ครับ
นะ ตัดหญ้าก็ยาก เสียหญ้าก็ยาก เขาไปใส่ปุ๋ยก็ยาก
มันได้มุดเอาเนาะคันมันซุ่มไก่มันก็สิต่ำโพด
มุดเอา แม่น
ครับ
การเข้าไปจัดการใต้โคนต้นนี่ก็สิยาก มันก็สิเฮ็ดให้การเฮ็ดงานเฮานี่ลำบาก
คือเฮาต้อง โอ้ อันนี้คือสำคัญ ผมเริ่มเห็นความสำคัญแล้วอ้าย เฮาต้องเลี้ยงต้นให้สูงขึ้นมาประมาณ 150 เซนก่อน
แม่น
เพื่อให้เวลาที่มันแตกกิ่งทางข้างเนี่ย คนย่างเข้ามาได้สะดวก
แม่นครับ
ถ้าเฮาบ่แต่งกิ่งก่อนแล้ว มันแตกทรงพุ่มอยู่ต่ำๆจั่งซี้ก็เฮาก็สิเข้ามาบ่ได้
ยาก
เข้ามายาก
ยาก แม้กระทั่งเก็บเกี่ยวก็ยาก
มาเก็บหน่วยก็ยาก
อ๋อ น้องน็อตลองก้มๆเงยๆเบิ่งจัก 100 เทื่อเบิ่งแหน่
แม่นครับ ไปคิดพ้อช่วงฝึกทหาร ได้มุดเอาลวดรอบอันลอดลวดหนามบักจับพู้นแหล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นก็ข้อสำคัญเนาะสำหรับการปลูกบักทันแบบที่เฮาจัดการง่าย
ครับ ครับ
คันเฮาจัดการยากแล้ว มันจะบ่สนุกแล้ว
ครับ
ในการเฮ็ดบ่สนุกแล้ว ห่วย คันมันสูงหลายก็ยาก ใส่บันไดไปปีนจั่งซี้
ครับ
เก็บปีนเก็บไปปีนหยังมันก็ยาก
ครับ
มันต่ำหลาย มันก็ยากเก็บอีกก้มๆเงยๆอยู่หั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องสร้างโครงสร้างให้มันเหมาะสมกับการทำงาน คืออย่างเฮาสิเก็บหน่วยจั่งซี้ เฮายืนเก็บสิเก็บง่ายบ่ครับว่า
เก็บง่ายครับ
ว่าความสูงที่เหมาะสมก็คือ ความสูงแค่ระดับมือเอื้อมถึง
มือเอื้อมถึง โอ้
มันจะมีคำถามว่าต้องสูงส่ำใด
ครับ
ผู้เตี้ยก็เฮ็ดเตี้ยลงมาแหน่ ผู้สูงก็เฮ็ดสูงขึ้นมาแหน่ เพราะฉะนั้นความสูงมันก็เลยบ่ตายตัว
เอาเข้าใจง่ายๆคือระดับมือเอื้อมฮอด
แม่น
มือเอื้อมฮอดประมาณนี้ก็เอาต้นสูงประมาณนี้ละ
ครับ
โอ้ ครับผม บัดนี้บักทันตั้งแต่ต้นน้อยมาหาใหญ่นี่ เฮาเริ่มได้เก็บผลผลิตขาย ใช้เวลาจักเดือนครับ ระยะหวังผล
บักทันนี่ปีเดียวก็เก็บได้ เพราะว่ามันเป็นพืชที่โตเร็ว โตไว ตอบสนองต่อปุ๋ยกับน้ำเร็ว
ครับ
แล้วก็หลังจากที่เฮาปลูกไปเนี่ยก็สิใช้เวลาประมาณสัก 8 เดือนก็สิเริ่มติดหน่วย
8 เดือนเริ่มติดหน่วย
แม่นครับ หลังจาก 8 เดือนเนี่ย พอติดหน่วยไปแล้วอีกประมาณสัก 4 เดือน มันก็สิเริ่มได้เก็บ ก็ตีไปประมาณปีหนึ่งพอดีของน็อต
ประมาณปีหนึ่ง
แม่นครับ
ปีหนึ่ง ปีแรกนี่เริ่มได้ขาย
ได้ขาย แต่ว่าอาจสิบ่ได้เต็มที่เด้
ครับ
เพราะว่าต้นมันยังน้อยเนาะ ต้นมันใหญ่สุดก็สิส่ำแขนเนาะ
ครับ
อันนี้มันต้น 2 ปีแล้วเนี่ย
ครับผม
มันสิ
คันแม่นปีเดียว ปีแรกมันได้ผลผลิตบ่เต็มที่ เพราะว่ากิ่งมันน้อยส่ำแขนนี่แหละ
แม่น
ส่ำนี่แหละ
แม่นแม่น
นี่ครับ
คันปีแรกสิส่ำนี่ครับ แต่ว่าปีสองมาเนี่ยมันสิส่ำพี้แล้ว
ใหญ่
ใหญ่ครับ
ส่ำขาตุ้ย
ครับ
ครับ
อันนี้คือรากฐานมันก็สิแข็งแรงแล้ว
ครับ
อยู่กับเฮาอีกหลายปี
ผลผลิตเต็มที่นี่เฮาสิจักปีครับ ที่เฮาได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
เข้าปีที่สองครับ
เข้าปีที่สองนี่
แม่น ระดับทรงพุ่มประมาณ 4 ถึง 5 เมตร
ครับ
อันนั้นคือจะเริ่มให้ผลผลิตที่เต็มที่แล้ว
โอ้ สิได้ผลผลิตเต็มที่
แม่นครับ
บัดนี้ระยะปลูกที่เหมาะสมที่อ้ายบอกก็คือ 4 เมตรไปถึง 6 เมตร
แม่นครับ
4 คูณ 4 ก็ได้
ได้ครับ
5 คูณ 5 เมตรก็ได้หรือ
ได้ครับ
6 คูณ 6 เมตรก็ได้ แล้วแต่ไผมีพื้นที่น้อยพื้นที่หลาย
แม่น
ครับ
ผู้มีพื้นที่หลายก็ปลูกห่างก็ได้คือกันครับ
ครับผม
บ่ได้ผิดหยัง ผู้ปลูกถี่ก็ได้คือกัน แต่ว่าก็ต้องมีความรู้เรื่องของการตัดแต่งกิ่งเข้ามาซอย
ครับ
นะครับ ไปชดเชย ผมเอิ้นวิธีนี้ เอิ้นวิธีว่าวิธีหมาหมู่
หมาหมู่ ครับ
เอาระยะชิด แต่ว่าก็เฮาต้องมีความรู้เรื่องการตัดแต่งกิ่ง
โอ้ ครับผม
เอาเนื้อที่ไป เอาจำนวนต้นไปชดเชยกับเนื้อที่
ครับ บัดนี้อยู่นี่ก็จะเป็นพุทรากางมุ้งนะครับเด้อ คำว่ากางมุ้งก็ตรงโตเลยครับพี่น้องครับ ก็คือมีมุ้งในพื้นที่อยู่นี่ อ้ายปลูกไร่หนึ่ง
แม่นครับ
เอามุ้งมากางเลย ข้างเทิงนี่คือแมงศัตรูพืชนี่เข้าบ่ได้
ครับ
เป็นหยังคือต้องกางมุ้งก่ออ้ายครับ เว้าให้ฟังอีกจักรอบแหน่
โอ้ย กางมุ้งนี่มันก็ซ่อยเรื่องการจัดการของเราได้หลายเนาะ
ครับ
ซุมนี้เป็นบักทันหน่วยใหญ่ พอเป็นหน่วยใหญ่แล้วเนี่ย มันก็คันเราบ่กางมุ้งมันก็ต้องห่อ
ครับ
มันมีส่ำนั้น
บ่กางมุ้งก็ต้องห่อ คือจั่งหมากสีดานี่ล่ะ
แม่นครับ
หมากสีดาอยู่บ้านผม ถ้าบ่ห่อบ่ได้ แมงมันมาเจาะ
บ่ได้กินครับ เพราะฉะนั้นก็บ่ มันก็มีช้อยแค่สองอย่าง
ครับ
เจ้าบ่ห่อ เจ้าก็ต้องกางมุ้ง
ครับ
คันเจ้าปลูกหลาย เจ้าสิห่อไหวบ่
แม่นครับ
บ่ไหว บ่ไหวมันก็ต้องกางมุ้ง
ก็ต้องกางมุ้ง
แม่น
เว้าง่ายๆ คือป้องกันพวกหนอนและแมลง
ถูกต้อง
ครับ แล้วก็บ่ให้เฮาได้มาใช้ยาฆ่าแมลงนำก้น
ครับ มันก็เลยเป็นข้อดีของการกางมุ้ง
ครับ
อย่างหนึ่ง เพราะว่าคันเฮาบ่มีแรงงานเนาะ มันก็สิบ่มีที่แบบว่าจะมาห่อให้มันทันช่วงเวลาเนาะ
ครับ
คันเฮาห่อบ่ทันแล้ว มันก็แมงวันทองก็ต่อยเบิด เฮาก็ต่อย เสีย เฮาติดหน่วยหลาย เจ้าห่อบ่ทัน มันก็เสียคือเก่า
แมงวันทองก็เจาะกินเบิด
แม่น
ก็เลยเป็นสาเหตุที่กางมุ้งนี่เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืช
แม่น
ครับผม บัดนี้ เอ้า มาฮอดสำหรับคลิปนี้ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว เฮาเว้ากันตั้งแต่เรื่องการดูแลแต่น้อยมาหาใหญ่น้อยเนาะ แล้วก็ความรู้อิหยังต่างๆ เว้าเรื่องงบให้ฟังอีกจักรอบนะครับ เอ้า อยู่นี่พื้นที่ 1 ไร่
พื้นที่ 1 ไร่เนี่ย
ปลูกระยะห่างจักเมตรก็ครับ
อยู่นี่ปลูกระยะประมาณ 4 คูณ 4
4 คูณ 4 ได้จักต้นได้
ได้ 100 ต้น
100 ต้น
ครับ
ครับ
100 ต้น ทั่วพื้นที่ 1 ไร่ รวมโครงสร้าง รวมมุ้ง รวมต้นพันธุ์เนี่ย ตกประมาณไร่ละ 100,000 บาท
ประมาณไร่ละ 100,000 บาท
แม่น
เตรียมเงินแสนไว้เลย
บวกลบนิดหน่อย
บวกลบนิดหน่อย
แม่นครับ แต่ว่า
แสนหนึ่งนี่มีค่าหยังเนี่ย
เจ้าต้องกำเงินมาแน่นอนล่ะ 100,000 ครับ
100,000
100,000 ก็สิมีค่าเรื่องของโรงเรือนเนาะ
ครับ
โรงเรือนจะเป็นเหล็ก แน่นอนอยู่แล้วตายโตนะครับ แล้วก็เรื่องระบบน้ำ
ระบบน้ำ
แม่น แล้วก็เรื่องต้นพันธุ์
แล้วก็เรื่องต้นพันธุ์
แม่น
100,000 เลย
100,000 ครับ
ครับ คันมีเงินต่ำกว่านั้น อย่าไปเฮ็ดหลาย
อย่าไปเฮ็ดหลาย เฮ็ดอย่างหน่อยก่อน
เฮ็ดจักหน่อยก่อน
แล้วจั่งขยายเอา
ครับ หน่อยเฮ็ดตามหน่อย
แม่น
คันหน่อยไปเฮ็ดตามหลายนี่บ่ได้
บ่ได้ เมื่อย
เมื่อย
แถมบ่ได้หยังพร้อม
บ่ได้ <laughs> ครับผม ก็สิมีประมาณนี้เด้อครับ เด้อพี่น้องครับ
อยู่นี่สิมีบักทันแดงอินเดียนำ
ครับผม อ้ายปลูกสายพันธุ์อิหยังแหน่ก็ครับ ทั้งหมดที่
อยู่นี่สิมีบักทัน แดงอินเดีย
ครับ
แดงอินเดียแล้วก็หยกขาว แล้วก็หิมะขาว
แดงอินเดีย หยกขาวหิมะขาว
สามสายพันธุ์ครับอยู่นี่ครับ
ครับ
อยู่เมืองบดีสิมีน้ำอ้อยเพิ่มขึ้นมาครับ
โอ้เป็นพุทราสี่สายพันธุ์นี่
ครับ
ที่อ้ายปลูกอยู่
แม่น
เป็นหยังคือเลือกสายพันธุ์ม่วนนี้ครับอ้าย
ก็เฮามองเห็นเรื่องของ การตลาดเนาะน้องน็อตเนาะเพราะว่าส่วนหลายก็ต้องเอาการตลาดนำเนาะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เอาผลผลิตนำเด้
ครับผม
ส่วนหลายก็สิเอาผลผลิตนำเนาะ
ครับ
แต่ว่า พี่มองว่าการเอาการตลาดนำมันจั่งสิยั่งยืน
ครับผม
คันเราบ่เอาการตลาดเนี่ยนำสุดท้ายเราก็ตันคือเก่าบ่รู้ว่าสิไปขายไสไปขายผู้ใด
ครับ
มีผลผลิตหลายแล้ว ก็ล้นตลาดซื่อ
โอ้ ถ้าเราบ่เอาการตลาดนำมันสิเป็นจั่งใดเกาะอ้าย
กับผลิตสมมุติผลผลิตหลาย ความต้องการน้อยก็ตายซื่อๆตันซื่อๆ
ปลูกมาหน่วยดก อื้อคืออยู่บัดฮอดยามขายบ่มีผู้ซื้อ
แม่น แม่น บ่มีผู้ซื้อ
ตายแค่แลเลย
ตายคือเก่า
แบบนั้นบ่ได้
บ่ได้
โอ
เราต้องเอาการตลาดนำ
้ ครับ
การตลาดนำผลผลิตเสมอ
การตลาดต้องนำผลผลิต
แม่น
โอ้เพราะว่าเงินสิมาจากการขาย
โอ้เขาเจ้าก็ต้อง เอาสินค้าจากเราเราก็ต้องเอาเงินเอาเราต้องเอาเงินจากเขาเจ้าเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันเราบ่เฮ็ดการตลาดนำเราสิไปเฮ็ดผลผลิตนำนี่บ่ได้เดะ
โอ้แม่นอีหลีครับ การตลาดต้องนำเนาะ
แม่น
ก่อนสิปลูกอิหยังก็ต้องเบิ่งก่อนว่าอันใดสิขายได้ค่อยเอามาปลูก
แม่น เราบ่แม่นว่าสิปลูกซื่อๆเนาะว่ามีผลผลิตแล้วจั่งสิเอาไปขายบ่แม่นเดะเราต้อง
ครับ
เป็นนักวิเคราะห์นำเนาะ
ครับ เป็น
เป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นนักวิเคราะห์นำว่า พืชที่เราจะปลูกเนี่ย มันมีความต้องการทางการตลาดเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
ครับผม
ในตลาดมีสูงขนาดไหนมีความต้องการสูงขนาดไหน
ครับ
จำนวนคนปลูกมีเยอะขนาดไหน
เดี๋ยวเราถนัดขายประเภทใด
แม่น
คือจั่งของอ้ายนี่มักถนัดทางออนไลน์
ครับผม
ก็อ่านใส่การตลาดออนไลน์
ครับ
บางท่านที่บ่เก่งออนไลน์ก็อ่านใส่ตลาด ชุมชนแถวบ้าน
ชุมชนชาวบ้านครับ
ครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ของแต่ละอย่างแต่ละคน
ครับ
บ่มีตายตัวเนาะอ้ายการเกษตรนี่บ่มีสูตรตายตัว่เนาะ
บ มีตายตัวดอกครับแล้วแต่ผู้เฮ็ดแล้วแต่ผู้ทำ
ครับ
ผู้ลางคนเก่งเรื่องการตลาด ก็มีคือกันครับ
ครับ
ลางคน เก่งการตลาดก็หมายถึงว่าเก่งเรื่องการเอาไปขายเนาะ
ครับเอาไปขายอยู่ตลาด
เขาไปตลาด
บางคนก็เก่งแนวนั้น
แม่น ลางคนก็เก่งการปลูกการดูแลก็มีคือกัน
ครับผม
ทางพี่สิเป็นโซนบักทัน หิมะขาวแล้วครับน้องน็อต
ครับอันนี้เป็นหิมะขาว
ครับ
โอ
หิมะขาวก็กำลังแก่น้องน็อต
้ ครับผม
กำลังแก่กำลังได้เก็บ
กำลังหน่วยงามเนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่นี่อ้ายก็ปลูกแบบอินทรีย์คือกันบ่ครับปลูกแบบปลอดสาร
แม่นแม่น
พุทราปลอดสารเพราะว่าเรากางมุ้งแล้วเนาะครับ
ครับ
ช่วยได้หลายในเรื่องของแมลงศัตรูพืชเราก็บ่ต้องฉีดพวกสารพิษต่างๆหน่อยเนาะ
แม่น
ครับผมโอ้
มันก็ดี
อันนี้หน่วยใหญ่หน่วยงามดีแฮงเด้อ้ายนี่ สุดยอดเลย
เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามาก็ มาเก็บไป เก็บใส่ถุงไหมครับให้ย่างเก็บเอาผมเอาถุงพลาสติกให้ผู้ละใบ
ครับ ครับ
ให้ย่างเก็บเอาเลย
มาย่างเก็บเอาเลย
แม่นเขาเจ้าก็เก็บใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ไปชั่งกิโล
โอ้เพิ่นมาซื้อจักบาทแล้วครับว่าหั่น
เมื่อหันเพิ่นมาซื้อไป5 โลครับเอา6 โล
6 โล
6 โล
โลไอ้ขายจั่งใดครับ
กิโลละ200 บาท
กิโลละ200
แม่น
ป๊าดได้เงิน
เอานี่เงินยังถุงในถุงผมอยู่นี่
ยังอยู่ในถุงอยู่
เอาอีหลีเด้อ
ได้เงิน1,200
แม่น
โอ้
นี่เงินในถุงผมอยู่นี่
โอ้
นี่ผมยังได้เงินเขาเจ้าอยู่นี่
ครับผม
เออ
สุดยอดเลย เงินแล่นหาฮอดหม้อง
แม่น
โอ้
คันได้มื้อละสมมุติเนาะได้มื้อละพันไป
ครับ
มื้อละพันเดือนหนึ่งก็30,000แล้วเดะ
แม่นครับ เดือนหนึ่งก็30,000
แม่นแต่ว่าเราบ่ได้แค่มื้อละพันเดะ
ครับ
อันนี้ผลผลิตมันยังออกบ่ได้เต็มที่เนาะคันมันออกสักมื้อละ100 โล
ครับ
เนาะ
โลละ200ก็สิโอ้เป็นเงินบักหลายเลย20,000
20,000
โอ้ ประมาณนั้นพี่น้องครับคันก็อยู่ที่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดได้
แม่นแม่นแม่น
เนาะครับเนาะเพราะว่าเอาตัวเลขมานำบ่ได้ครับสำหรับการเกษตรคันผู้ใดเอาตัวเลขมานำนี่สิผิดเลย
ผิดผิดผิด
ครับ คือเราต้องเอาความถนัดก่อน
ครับ ห่าลางคนก็มักขายก็มี
นะครับ ครับ
อย่างคนที่แบบว่าเก่งเรื่องของการตลาดเขาเจ้ามีแผงมีหยังก็ขายเก่งก็มีคือกันครับ
แม่นครับ บางคนนี่ปลูกเองขายเองบักสีดาปลูกอยู่สวน4ไร่5ไร่ก็เอาไปขายตลาดเอง
อา ครับ
ขายยามใดก็เบิดยามนั้น
แม่น
บางคนก็เก่งไปทางนั้นหน่อย
คือบักทันนี่มันก็มีข้อดีอะเพราะว่าหนึ่งนะ
ครับ
มันเป็นผลไม้ที่แบบให้วิตามินซีสูงเนาะมีกากใยสูงการบักทันคันบักทันหน่วยใหญ่สิมันก็กินได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ ครับ
เด็กน้อยก็กินได้เดะเนาะ
แม่นครับ
คนวัยทำงานก็กินได้เดะผู้เฒ่าก็กินได้เดะ
ครับ
มันกินได้ทุกเพศทุกวัยนั่นนะมันบ่ได้แม่นผลไม้ที่แบบกินได้เฉพาะวัย
ครับ
จั่งซี้เด็กน้อยถือผู้ละหน่วยผู้ละหน่วยเนี่ย
แซ่บเลย
แซ่บเลย
ครับผม
เขาเจ้าก็มักจั่งซี้นะ
ครับ สุดยอดเลยมื้อนี้เอ้าพาพี่น้องเฮามารับชมสวนพุทราเด้อครับเด้อค่ำมืดตื่นตา
มื้อนี้เอาจนค่ำเลยเนาะน้องอ๊อด
<laughs> ค่ำมืดตื่นตาที่เห็นอยู่ในกล้องมืดๆมัวๆนี่บ่แม่นว่ากล้องบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อมันมืด
<laughs>
<laughs> ครับผมอ้าวโอเคแล้วครับไอ้เหน่งครับสุดท้ายนี้อยากให้ฝากอิหยังหาพี่น้องผู้ที่สนใจอยากปลูกพุทรานะครับจักหน่อยหนึ่ง
ครับ คันผู้ใดอยากปลูกพุทราเนาะผมแนะนำให้หาความรู้เนาะ
ครับ
หาความรู้คันบ่มีความรู้ก็ต้องมีพี่เลี้ยงครับไป
มีพี่เลี้ยง
แม่นๆๆก็มีพี่เลี้ยงที่ดีคันเราเป็นมีพี่เลี้ยงก็ส่ำเราไปหาหมอเนาะ
ครับ ครับ
ส่ำไปหาหมอคันไปหาหมอถูกคนก็ถูกหมอผู้ละคนอาจจะวินิจฉัยโรคบ่คือกันเดะ
ครับ
คันเรามีพี่เลี้ยงที่ดีพี่เลี้ยงก็สามารถที่แบบคอยแนะนำเราได้ในช่วงที่เราแบบย่างบ่ทันได้เก่งเนาะมีพี่เลี้ยงช่วยจูงมือก่อนเนาะ
ครับ
ควรย่างไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับแต่ว่าก็เรื่องความรู้นี่มันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญ
ครับ
อยากจะฝากเรื่องความรู้ต้องมีความรู้นิดหนึ่งสำหรับการปลูกอย่างผลไม้อย่างบักทันแล้วยิ่งเป็นบักทัน เป็นบักทันของไต้หวันจั่งซี้เราต้องมีความรู้แล้วล่ะ
ครับผม
เนาะประมาณนี้ครับ
ต้องเอาความรู้ถึงค่อยปลูก
แม่นครับ
บ่แม่นว่าปลูกแล้วหาความรู้ทีหลังก็สิยากไปอีก
ยากไปอีก
ครับผมศึกษาหาความรู้สู่การลงมือทำแล้วก็ทำจากน้อยไปหามากนะครับเด้อตามกำลังครับพี่น้องครับ
ถูกต้อง
เอาโอเคครับพี่เหน่งมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ที่พามารับชมนะครับ ได้ความรู้หลายแห่งนะครับสำหรับคลิปนี้เริ่มตั้งแต่การดูแลจากต้นน้อยนะครับ เอาโอเคแล้วครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเด้อมืดแล้วนะครับปรับแสงกล้องโทรศัพท์บ่ขึ้นแล้วไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่น้อง